Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมทาโร่นะครับสำหรับตอนนี้เราก็มาเล่นตำแหน่ง carry นะ เพื่อนๆยังจำได้อยู่หรือเปล่าว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันมี carry ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังจะจบบ้านมาแล้ว มันกดหวดกระสุนฟ้ามา แล้วยิงกระจายหาย 5 ตัว เพื่อนยังจำ carry ตัวนั้นได้อยู่หรือเปล่า ตอนนี้น้องแทบจะไม่เจอใน rank แล้วนะครับ และผมลองเอามาเล่นดูในตานี้นะ จะดูว่ายังคงเล่นได้ไหมแล้วก็จะต้องปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นประมาณไหนนะครับ สำหรับเซตไอเทมนะ เนื่องจากผมไม่ได้เล่นน้องเลย แล้วก็ไม่เคยใช้งาน Thorne เลยในซีซั่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลองเซตตามที่ผมชอบนะ แล้วผมไปชอบเซตไอเทมของระดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ ก็เลยตัดสินใจใช้เซตนั้นไปนะ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผม ก็ยืนเลนเจอกับแวนใช่ไหมผมคิดว่า มีแก๊กมาช่วยกดดันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องการยืนเลนที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วตัว Thorne เองมันเป็นตัวละครที่ ต้องเรียกว่า late game มากๆครับ late ในชนิดที่ว่า ต้องมีเงิน ในระดับหนึ่งถึงจะเก่งเลยครับ ไม่ก็ได้ snowball ในช่วงต้นเกมเท่านั้นเลยจังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะ แต่เขายังมี flick ออกไปได้นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ค่อยๆใจเย็นนะทีมเราเนี่ยเสีย first blood ไปด้วยนะครับ ส่วนแวนเนี่ยเป็น carry ต้นเกมนะ ผมอาจจะ ต้องระวังการ snowball จากแวนนะครับ ตอนนี้คิวเรมาผมก็เลย flick ยิง stun ให้นะ โอเคครับเรียบร้อย ข้อดีของ carry ตัวนี้ก็คือมันเล่นได้หลายบทบาทครับ มันสามารถต่อ CC หรือทำจังหวะให้กับเพื่อนได้ รวมถึงมันสามารถเลือกยิงกระจายก็ได้ หรือ ยิง slow ก็ได้ หรือยิงแบบ boost damage หนักๆก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการสับกระสุนของคุณนั่นแหละว่า มันมีความคล่องพอไหมแล้วก็มือไวพอไหมนะครับจังหวะนี้อยู่ๆก็จะเข้ามาแย่งนะเพื่อนแบบนี้มันก็ไม่สวยนะ ตอนนี้ผมมี stun อยู่นะครับ แต่ตัดสินใจเคลียร์ wave ดีกว่านะ แล้วก็คิวเรนเนี่ยน่าจะเก็บทางด้านของแวนได้นะครับ แต่ก็โดนแลเข้าไปปิดนะ โอเคก็เป็นการแลก carry กับป่าไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะครับ ส่วนผมเนี่ยตัดสินใจเคลียร์ wave เพราะว่าอยาก play safe มากกว่านะ จังหวะนี้ก็ยิง ulti เข้าไปนะ แล้วก็เก็บทางด้านของแรมาได้ครับ การใส่เหลืองเนี่ยใส่ เม็ดเหลืองนะครับ มันก็ช่วยให้เราเนี่ยโยน CC ใส่ฝั่งตรงข้ามได้นะ ต่อจังหวะแล้วก็เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ บางครั้งเราอาจจะเลือกใส่ 2 เม็ด บางครั้งเราอาจจะเลือกใส่ 3 เม็ดเนี่ย ขึ้นอยู่กับความชำนาญของเพื่อนๆเลยครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความไวของนิ้วมือเพื่อนๆเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันฝึกกันได้เนาะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ตอนนี้แก๊กเราก็ ดึงมาสักตัวนึงเพื่อน ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็หาฟาร์มไปนะ คือ Thorne ค่อนข้างใช้ของเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของการฟาร์มค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ตอนนี้แก๊กเราก็ ดึงมาแล้วครับ สวยเลย ผมจะสับกระสุนเหลืองนะครับผม แต่ว่าสับไม่ทันนะ โห สุดท้ายโดนแมนยิงแตกไปด้วยนะครับ แบบนี้ ข้อดีของแก๊กนะครับ คือมันดึงเข้ามาได้ใช่ไหม แต่ข้อเสียของมันใหญ่มากๆนะครับ คือถ้าเกิดมันดึงไม่โดน มันก็เป็นตัวแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เข้าใจใช่ไหมว่า ดึงไม่โดนก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่ารูปแบบการเล่นของแก๊กอะครับ เขาจะยืนอยู่ในช่วงใกล้ๆกับตัวเรานะครับ ใกล้ๆกับ carry ใกล้ๆกับ mage เนาะ เพื่อที่ดึงมาก็จะได้เล่นได้นะครับ แต่จังหวะนี้เหมือนจะป้อมแตกไปด้วยนะ โอ้โห น่าเสียดายไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครลงมาช่วยเราก็ยอมปล่อยป้อมแตกไปดีกว่าตัวเองตายนะ จังหวะนี้ก็ stun ให้เพื่อนนะผมแล้วก็เก็บ kill ทางด้านของแบนมาได้ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าข้อเสียของแก๊กคืออะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้พูดค้างไว้อยู่นะ ข้อเสียของแก๊กนะครับ ก็คือเวลาที่เขาดึงอ่ะ ดึงไม่โดนใช่ไหม เขาอยู่ใกล้กับเราอย่างเงี้ย แปลว่าท่านมีโอกาสที่จะโดนโถมได้นะครับ แล้วก็อาจจะทำอะไรไม่ได้นะ จังหวะนี้ก็ stun ทางด้านของกิลเดอร์มาได้ และกิลเดอร์เหมือนจะลนแล้วครับ จังหวะนี้ก็เก็บ kill กิลเดอร์มาได้นะ สวยเลย แต่ตอนนี้เหมือนแก๊กเขาจะเล่นง่ายนะ เพราะฝั่งตรงข้ามนี่ค่อนข้างที่จะโดนดึงค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็แวนเนี่ยเป็นตัวละครขาตายด้วยนะ จังหวะนี้ผมใส่เหลืองมานะยิง stun ไปนะครับ แหมว่าจะสับกระสุนนะ แต่ว่าโดน stun ไปก่อน จังหวะนี้ใส่2ม่วง1เหลืองมานะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะ แต่เหมือนคีร่านี่จะเดินเข้ามาต่อนะ ผมว่า สวนได้เนี่ย แล้วก็จับจังหวะอยู่นะ คีร่าเหมือนแบบว่าไม่คิดว่าเราจะสวนนะ แต่พอเราสวนจริงๆก็ damage เยอะอยู่นะครับ คือเนื่องจากผมเนี่ยได้ kill ไปถึง4ตัว5ตัวแล้วเนาะ เรื่องการเงินเรื่องการ snowball เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คือมันไม่ใช่แรงเพราะว่า เป็น Thorne นะ แต่มันแรงเพราะว่าการ snowball นะครับ ตอนนี้นี่ เราได้ kill 5-1-2 เลยนะ ก็คือตายไปแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ได้ kill มาถึง5 kill เลยนะ การเงินนี่เยอะมากๆครับ แบบนี้ก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ เนื่องจากตัวละคร late game แบบนี้ การได้ snowball ต้นเกมแปลว่าการันตี late game ทำให้เราเล่นง่ายมากๆครับ จังหวะนี้แล้วโดนดึงผมก็ stun ให้นะ เห็นไหมว่าถ้าเกิดเราสับกระสุนไวพอนะครับ เราก็จะต่อ CC ต่อจังหวะกับเพื่อนได้นะ จังหวะนี้ผมก็ flick ไป ผมใส่เหลืองมานะก็กะจะว่าสไลด์แล้วก็ flick ไปยิง stun นะครับ แต่ก็นั่นแหละคือ ด้วยความที่ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ แทบไม่ได้เล่นเลยดีกว่ามันก็เลยกะระยะของ skill เนี่ยพลาดไปนะครับ แต่ ต้องบอกก่อนนะว่าทำไมผมถึงกล้าทำแบบนั้นเพราะว่าผมเองก็เล่น Thorne เป็นนะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่เป็นเนาะแต่เราแค่ไม่ได้เล่นนานแค่นั้นเอง จังหวะนี้ก็เก็บทางด้านของคีร่ามาได้แล้วก็เก็บทางด้านของแรมาได้นะครับจังหวะนี้ต้องสไลด์ข้ามหินไปนะ สวยคือถ้าเราไม่สไลด์ข้ามหินเราก็จะโดนนะครับจังหวะนี้ก็ไหลต่อมานะยิงทางด้านของกิลเดอร์ไปได้นะครับฝั่งตรงข้ามนี่เหมือนจะโดนการ snowball จนเสียรูปเกมนะครับแล้วเหมือนเขาก็จะพยายามบวกต่อเนื่องนะมันก็ไม่เป็นผลดีกับทีมเขาแน่นอนครับแบบนี้ ตอนนี้ก็อาจจะพยายามเอาป้อมด้านในของทีมตรงข้ามนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ ตอนนี้ก็หวดป้อมไปครับ ผมเลือดน้อยนะไม่กล้าเข้าไปเล่นเลยอะ แต่เราก็ยังได้ป้อมด้านในมาอยู่นะครับและเหมือนจะฮานะช็อตเมื่อกี้ <laughs> ไถมาไม่ถึงทางด้านของคิวเรนนะครับ เลนล่างนี่เพื่อนเอาอยู่นะผมก็ตัดสินใจจะเดินมาช่วยนะครับแต่รอจังหวะอยู่นะรอจังหวะสวยๆอยู่ครับแล้วจังหวะนี้สไลด์ไป stun ให้แล้วก็เพื่อนเราดึงมานะก็เลยเก็บ kill ทางด้านของคิวเดอร์ไปได้ ตอนนี้เลือดน้อยมากๆครับแล้วคีร่าว่ายังไงเก็บคีร่าไปได้นะ โอ้โหเหมือนจะไม่ไหวแล้วครับพอต้องรับอะไรเยอะๆเนาะ ด้วยความเป็น carry ครับแล้วก็จังหวะนั้นเลือดน้อยด้วยนะถึงจะ snowball ได้ขนาดนี้การเงินนำขนาดนี้นะครับแต่มันก็ยัง ไม่สามารถไป act ขนาดนั้นได้นะ ตอนนี้ถ้าเกิดผมได้ดาบแดงเนี่ยก็อาจจะแรงมากๆนะครับ
So far, exactly as I predicted.
และอยู่ทางด้านบนนะจังหวะนี้ขอตัด buff แดงก่อนแล้วกันครับ โอเค เป็นฟอร์เรนได้แดงนะเหมือนฟอร์เรนจะ bug หรือเปล่าปิงปิงหรือเปล่าเพื่อน <laughs> อยู่ๆก็ยืนนิ่งนะ จังหวะนี้คีร่าว่าไงผมรอคีร่ามุดก่อนนะแล้วค่อย stun นะครับผมก็เรียบร้อยนะแบบนี้คีร่าก็ไม่รอดแล้วครับเก็บทางด้านคีร่ามาได้แล้วก็ไหลต่อมาทางด้านคิวเดอร์นะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแวนมานะจังหวะนี้ผมก็เลยยิง stun ไปก่อนแล้วก็หนีออกมาได้นะครับ แหมเกือบไปแล้วนะ การสับกระสุนของ Thorne สำคัญแค่ไหนนะครับก็คือสำคัญมากๆเลยครับเป็นอะไรที่แบบจำเป็นจะต้องสับกระสุนให้ทันแล้วก็ มีสติในการสับด้วยนะครับว่าจะเลือกใช้อะไรเลือกยิงแบบไหนด้วยนะ ถ้าเกิดเลือกถูกเนี่ยก็มีความได้เปรียบค่อนข้างสูงมากๆครับ
Your tower has been destroyed.
ถึงผมจะรวยมากๆนะแต่ฟาร์มได้ผมก็ฟาร์มอยู่นะครับเพราะว่าของยังไม่เต็มนะ เราจะไม่ประมาทอะไรทั้งนั้นนะครับต่อให้เกมเราจะนำแค่ไหนเนี่ยการคุมเกมแล้วก็การฟาร์มไปเรื่อยๆจนของเต็มเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ควรทำนะจังหวะนี้คีร่าเดินแบบนี้ก็เรียบร้อยผม stun ไปนะแต่เขากดล้างไปได้นะครับ จังหวะนี้ผมก็ยิง ulti ไปเก็บคีร่ามาได้แล้วก็ไหลต่อมาทางกิลเดอร์แล้วก็ไหลต่อไปที่แรนะครับแบบนี้ก็เก็บไปหมดทีมนะบอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับ โหเหมือนจะไม่จำเป็นต้องออกไอเทมจนครบด้วยซ้ำเนี่ยแบบนี้น่าจะจบเกมนะครับ โอเคครับแบบนี้ก็น่าจะจบเกมแล้วก็ชัยชนะเป็นของทีมเรานะครับผม จะต้องบอกกันนะว่าทางด้านของThorneเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งครับยังใช้งานได้เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ late game มากๆแล้วพอกว่าจะ late game กว่าจะเก่งเนี่ยก็คง late มากๆเนาะส่วนตอนนี้ที่มันเล่นได้แบบนี้เพียงเพราะว่าผมได้ snowball ช่วงต้นเกมแค่นั้นเองครับสำหรับใครที่จะลองเล่น Thorne ก็ไปลองกันดูได้นะสำหรับ EP นี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยไปแล้วครับบ๊ายบาย